Let's go.
นายแพทย์ศรัณย์ วรรณจำรัส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลวรรณสิริ ให้การต้อนรับพร้อมเผยวิสัยทัศน์เรื่องศักยภาพของอุตสาหกรรมความงามประเทศไทย การสนับสนุนเพื่อเปิดประตูโอกาสบนเวทีระดับนานาชาติความงามความหลากหลาย และความเท่าเทียมในสังคมไทยพบกับ แอนดรอยปริยากรพรพรหม มิสทิฟนี่ สองพันยี่สิบห้า
คุณหมอคะก่อนอื่นเลยค่ะวันนี้กับการเปิดบ้านต้อนรับ Miss International Queen เป็นไงบ้างคะ
ต้องขอบคุณนะครับที่ทางมิสทิฟฟานี่ ได้เห็นความสำคัญของโรงพยาบาลเรานะครับ เรามีความเห็นว่าการให้โอกาส การ ให้ความเท่าเทียม แล้วก็ความเสมอภาคในแง่ของ การแสดงออก ทั้งทางเพศ ทั้งทางการแสดงออก แล้วก็การสื่อสารของผู้เข้าประกวดทุกท่านเนี่ยมีความสำคัญ วันสิริเองเนี่ยเห็นความสำคัญของ การให้โอกาสของความเท่าเทียมความเสมอภาคกันนะครับ เราก็เลยเป็น main sponsor ให้กับ Miss Tiffany นะครับ แล้วก็ เราเองเนี่ยมีความเห็นว่า ในในแง่การให้ความรู้ของ คนไข้ transgender เองเนี่ย ยังมีความ ขาดเรื่องความรู้อยู่มากนะครับ เราเองมีการให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งทางด้านการผ่าตัดทั้งทางด้านการให้ฮอร์โมน แล้วก็การปรึกษาเรื่องความงามเนี่ยเตรียมไว้เพื่อให้ผู้เข้าประกวดเนี่ยได้ปรึกษา เพราะว่า เราเห็นว่าอันนี้เป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับ ไม่ใช่เฉพาะผู้เข้าประกวดอย่างเดียวแต่ ยังเป็นสำหรับผู้ มีความสนใจเรื่องทรานส์ผู้ผู้หญิงหรือผู้ชายข้ามเพศทุกท่าน
อย่างในวันนี้ค่ะจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างคะที่แบบว่าทางโรงพยาบาลได้ทำการต้อนรับไว้
นอกจากการ welcome โชว์จากทางโจหลุยนะครับเราก็มีการเตรียมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเอาไว้เพื่อให้คำปรึกษา สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ แล้วก็อาจจะมีการแนะนำเรื่องความงามของผู้เข้าประกวด หรืออาจจะเป็นเรื่องของฮอร์โมน หรือเรื่องผิวพรรณนะครับแล้วรวมทั้งเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับเราเรียนผู้เชี่ยวชาญที่จบทางด้านผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไว้ให้
อืม ค่ะอย่างการสนับสนุนนะคะเราได้สนับสนุนทาง Miss Tiffany เองหรือว่า Miss International Queen เองเนี่ยมา หลายครั้งแล้วสองปีแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับปีนี้จะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
เอ่อ เนื่องจากมิสทิฟฟานี่เองเนี่ยเป็นผู้เห็นความสำคัญของการให้โอกาสให้การแสดงออกกับผู้เข้าประกวดทุกท่านนะเราก็เลยเห็นว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนับสนุน เราก็เลยจับมือร่วมกับมิสทิฟฟานี่เป็น main sponsor ให้นะครับ แล้วก็หลังจากการที่เราร่วมงานกันมาเนี่ยเราพบว่า ได้ประโยชน์กับทั้งผู้เข้าประกวด และได้ประโยชน์กับทาง ทางโรงพยาบาลเองด้วยนะครับ
อืม ในส่วนของพี่จ๋าคะเป็นไงบ้างคะกับการได้มาแบบทางวันสิริมาเป็นสปอนเซอร์
คือจริงๆแล้วค่ะใน Tiffany Show นะคะก็ เป็นผู้จัดประกวด Miss Tiffany แล้วก็ Miss International Queen แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ความรู้ในเรื่องของการให้ให้กับ trans เนี่ยค่อนข้างจำกัดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ทางโรงพยาบาลวันสิริที่ให้ความรู้กับ trans ในการทำความสวยต่างๆให้ถูกต้องและถูกวิธีแล้วก็ ปลอดภัยนะคะงั้น เราเนี่ยโชคดีที่ได้วันสิริมาเป็น partner ในการทำงานร่วมกันการทั้งการกล่อมเกลาของนางงามในเรื่องของความเข้าใจ ไปสู่ภายนอกกับในเรื่องของตัวตัวเขาเองสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันสิริให้ความรู้ตลอดเวลากับนางงามเราได้นะคะแล้วก็ ภูมิใจค่ะเพราะว่ามีหลายๆคนที่มาแล้ว ได้รับบริการที่ดีที่สุดของประเทศไปแล้วก็ ต้องบอกเลยว่า ศัลยกรรมประเทศไทยคือดีที่สุดในโลกแต่ เด็กๆมาเพิ่งมารู้ที่นี่นะคะจากวันสิริก็ต้องกราบขอบพระคุณวันสิริด้วยค่ะแล้วก็นางงามเราหลายๆท่านหลากหลายประเทศมาก เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัววันสิริแล้วค่ะก็แล้วก็ประทับใจแล้วก็ได้ได้เหมือนได้โอกาสในชีวิตใหม่จากที่นี่ค่ะ
อยากให้ช่วยถามคุณมานิดนึงว่าอยากให้ช่วยพูดถึงความประทับใจที่แบบว่าเราได้มาร่วมกับวันสิริอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวเองก็คือเหมือนได้มาดูแลที่นี่เหมือนกัน
Okay. I want to ask you, uh, how are you feeling about the in Wansiri Hospital because you're going on to the treatment, anything, anything in the treatment or surgery in Wansiri Hospital?
Well, I have the opportunity to travel around the world, and I have to say that this place is just amazing. The attention is really great. It's the combination of a luxurious place. So, and I wanna take the opportunity to invite all the girls who are thinking to get a surgery, or maybe the ones who already got one and wanna get a revision, to all come to this place because you cannot find better hands to be taking care of yourself.
ค่ะก็คือว่าการที่มาที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าการออกแบบของอาคารหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยลงตัวมากๆมีครบครันทุกอย่างนะคะแล้วก็รู้สึกว่าในเมื่อมาใช้บริการที่นี่แล้วอ่ะสาวๆจะต้องประทับใจมีความประทับใจแน่นอนเพราะว่าที่เนี่ยให้คำปรึกษาเพื่อที่เตรียมพร้อมทางด้านภายนอกเพราะเมื่อภายนอกมั่นใจแล้วอะค่ะมันจะส่งผลต่อภายในให้สามารถ shine on stage ได้ค่ะ
ทีนี้คุณหมอค่ะตอนนี้นวัตกรรมความงามในบ้านเราหรือว่าที่วันสิริเองมีอะไรที่อยากจะแบบ present หรือนำเสนอยังไงบ้างไหมคะ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเมืองไทยเนี่ยเราถือว่าเป็นผู้นำด้าน ศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดเสริมสวยทั่วไปหรือแม้กระทั่งการผ่าตัดเปลี่ยนเพศนะฮะ เมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็น capital ของ transgender อันนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะเรื่องฝีมือการผ่าตัดของแพทย์ไทยอย่างเดียวแต่เป็นเพราะว่า เราให้ความสำคัญเรา ใจกว้างสำหรับ ความหลากหลายทาง วัฒนธรรมและความหลากหลายทางเพศนะครับเราจะเห็นว่า คนไข้ที่มาจากต่างชาติเนี่ยรู้สึกว่า relax ผ่อนคลายแล้วก็ welcome จาก ไม่ว่าจะเป็น คนไทยหรือว่า โรงพยาบาลหรือแม้แต่โรงแรมเพราะฉะนั้น การที่ทำให้คนไข้รู้สึกสบายใจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นที่ยอมรับทั่วโลกในขณะเดียวกันกับศัลยกรรมเปลี่ยนเพศเนี่ยแพทย์ไทยเป็นผู้บุกเบิกด้านนี้มานานเรามี แพทย์จากทั่วโลกมาเรียนจากเรานะครับแล้วก็นวัตกรรมปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำให้ ผู้เข้าผ่าตัดเนี่ยได้รับการ ได้รับผลการผ่าตัดที่เป็นที่น่าพอใจใกล้เคียงกับธรรมชาติมากครับเพราะฉะนั้นในแง่ของเทคนิคการผ่าตัดของเราเนี่ยไม่เป็นรองใครในขณะเดียวกันกับนวัตกรรมพวกเครื่องมือทางด้านความงามการปรึกษาทางด้านการให้ฮอร์โมนการให้การทรีทเมนต์ต่างๆของเราเองเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการให้ผู้เข้าบริการเนี่ยได้รับเพราะฉะนั้นเราถือว่า เป็นที่หนึ่งในด้านการให้การบริการทางการแพทย์นะครับ
สุดท้ายอยากให้คุณมงช่วยฝากหน่อยค่ะสำหรับแบบว่าสาวๆทั่วโลกเลยที่อยากจะสวยดูดีแบบธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยอยากให้มาที่วันสิริค่ะ
About yourself, you have to work, of course, on the inside, but nothing better than a little push and come into this beautiful place, Wansiri Hospital, and like the slogan, Wansiri Hospital, your love, your future.
ค่ะแน่นอนว่าก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาเสริมสร้างความมั่นใจแน่นอนว่าเอ่อ คนอาจจะตัดสินอาจจะภายนอกเป็นอย่างแรกแต่สิ่งที่สำคัญคือเราไม่ทำให้มันเปลี่ยนไปเราทำให้มันดีขึ้นก็อยากจะเชิญทุกคนมาที่วันสิริเพราะว่าความสวยที่วันสิริเนี่ยเหมือนกับธีม Your Look Your Future ภายนอกจะสามารถส่งผลต่ออนาคตและเกิดสิ่งที่ดีต่อตัวเขาได้ค่ะในภายภาคหน้า
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออินเสิร์ตสักครู่นะคะเย็นก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ แป๊บนึงนะคะสักครู่นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ